โอเคค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป มันเห็นแล้ว เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดไม่เห็นได้เลยเปิดยังไงวะ โอ้ยเกลียดมันบินบินดี เรียนแบบสรรพสิ่ง ไหนดูสิ อ๋อกลายเป็นต้นไม้ <laughs> ยัดเข้อย่างเท่ โอเคพ่อแม่พี่น้องได้เวลาลุยกันต่อ น่าจะต้องเป็นทางข้างหน้านี่แหละที่เราจะต้องไป ปราสาทสตอมวิล โอ้โหดูดิ โคตรสวย ท่ามกลางความชิบหายมันยังมีความสวยงามอยู่ มีทางลับที่จะทำให้เราเข้าปราสาทได้ ทางลับอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอช่องแคบ อ๋อ โอเคไปข้างหน้าเลยแล้วกัน เอ้า เฮ้ยมันเห็นเราแล้วใช่ไหม อ้าวชิบหายแล้วมันเป่าอะไรวะนั่น เฮ้ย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 มากันเต็มเลย อุ้ย หมาดิมาดิ มาดิ ดาบคู่กู้โลกโอ้โหไม่กู้แล้วไม่กู้แล้ว หิวหิวเดี๋ยวว่าหิวหิว โอ้ยเสียวตกเด้ เอ้ยเรียบร้อย อ๋อตายไม่มีของ drop ด้วย ไอ้ตัวข้างหน้ามี เราควรไปทางไหนดีทางไหนถึงจะปลอดภัย ทางนี้ใช่ไหม คันสากอีกแล้วคันสากที่น่าจะเป็นที่ให้เราเก็บของ เฮ้ย มีซอมบี้ขึ้นมานี่มัน Resident Evil Village โอ้ไม่ช้านี่นา ได้อยู่ได้อยู่ทางนั้นได้อยู่ ซอมบี้พวกนี้ไม่เร็วมาก ผมว่ามันต้องมีอะไรกับไอ้รูปปั้นนี่แน่ๆเลยอะ ผมว่ามันไม่น่าเฮ้ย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  What ในระหว่างที่ผมกำลังระวังรูปปั้นนั้น ก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มีระเบิดมาหาเราถึงที่ นี่ไงโซเราอยู่ตรงนี้อ๋อเรากระเด็นกระดอนมาตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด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 อ๋อมันปามาโดนถังระเบิด มันก็เลยทำให้ damage เนี่ยมันทวีคูณเข้าไป เราซุ่มไปได้ไหม ดูที่ข้อความเขียนว่ายังไงจากนี้ไปจะมีระเบิดไม่ทันแล้ว จากนี้ไปจงระวังบุกโจมตี อ๋อข้อความของผู้เล่นนะครับเนี่ย เอาละเราต้องรีบวิ่งไปจังหวะนี้ เอา นี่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 เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยถังระเบิดถังระเบิดตรงนี้เราต้องหลบก่อน มา เอ้ยเอ้ย ได้ว่ะได้ว่ะ ผีเสื้อรมควัน ไหนดูข้อความสิ จากนี้ไปจะไม่มีชีวิตทำไมมันไม่น่าเข้าจังวะเนี่ย อ๋อมีตัวปาระเบิดอีกแล้ว ปาระเบิดเหรอ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไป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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันปาที ไม่นะยาขวดสุดท้ายแล้ว จุด save อยู่ไหน ตอนนี้เราต้องอย่าเพิ่งซ่าแล้วกัน ต้อง stealth ไป อ๋อให้เราโจมตี อ๋อเป็นการเคลียร์ทางพอดี โอเค ไปกันต่อ เฮ้อซอมบี้ Resident Evil Village จงกับดักแต่อย่าผลีผลามอ๋อแสดงว่าข้างหน้ามีกับดักใช่ไหม เขาบอกว่าอย่าผลีผลามด้วยอะเราต้องใจเย็นดิ ไหนว่ากับดัก รูปปั้นอ๋อ เราต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม เปิด อ๋อในนี้มีกับดักเหรอ เขาบอกว่าอย่าผลีผลามด้วย เดี๋ยว มีโคตรอัศวินด้วยไม่ผลีผลามไม่ได้แล้วผมจะตายแล้ว อ๋อ กับดักที่ว่าคือไอ้นี่เหรอ ชิบหายแล้วไง สู้ไงวะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย อันนี้คือห้องที่เราตายก่อนหน้านี้ ถ้าเราเข้าไปสู้กับมันอีกรอบเนี่ยเราจะตายอีกไหมวะเนี่ย อะยังไงก็ต้องสู้ละมาดิ มาดิมาดิมาดิ โอ้ย เอ้ยโอ้ยโคตรถึกเลย ไม่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมสู้กับศัตรูระดับนี้ โอ้โหรัวๆเลยแล้วห้องอย่างมืด ไม่เห็นเปรตอะไรเลย นี่ก็ฟันจังวะ อ๋อออกได้ออกได้ออกได้โอ้ยสบายสบายสบาย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้วใช่ไหมมันไม่ตามมาใช่ไหมมันติดมันติด วายวายวายติด มาไม่ได้ แต่ว่าข้างในนั้นมันเหมือนจะมีกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังไงเราก็ได้โซคืนแล้ว เราไปดูสักหน่อยไหม มันมีของด้วยข้างในแต่มันมีไอ้ตัวนี้มัน ดักอยู่หน้าประตูให้มันฟันไปก่อนได้สักทีนึง ฟันหน่อยฟันหน่อยเพื่อนฟันหน่อย อ้าวยืนนิ่งด้วยไม่ฟัน มันน่าจะไม่เห็นเราแล้วมั้ง ใช่ใช่มันไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเอาของเอาของเอาของ ของชิ้นแรกเลยเนี่ย เฮ้ยกุญแจโอ้ยของชิ้นที่สอง เปิดไม่เห็นได้เลย เปิดไม่ได้ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเราได้กุญแจมาแล้วแต่เปิดไม่ได้ โอ้แต้ม2,200เสียดายแต้มอ่ะ อันนี้ใช่จุด save ไหมเนี่ยไม่ใช่อีกนี่มันแค่เทียนธรรมดา อ่ะมาถึงขั้นนี้แล้วครับจะกลับก็เสียเชิงโอเคค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป มันเห็นแล้ว เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดไม่เห็นได้เลยเปิดยังไงวะ อ๋อหนีเลยแล้วกันหนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อน เอ้ยอยู่กับกล่องนี่แหละวันนี้ เอ้า เฮ้ย มันตีทะลุออกมาข้างนอกเฉยเลย What มา ชีวิตคือการเรียนรู้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้โหดรอบนี้โหด โดนจะได้ โอเคกุญแจเราเก็บไปแล้วใช่ไหม แต่กล่องนั่นน่ะทำไมเปิดไม่ได้หรือมันกล่องหลอกวะ มันเปิดไม่ได้เหรอ มันเห็นเราไหมเนี่ย อ๋อ รอบนี้มันไม่เห็นเพราะมีของบังเฮ้ยสมจริงสัตว์ อ๋อเนี่ยมันมีวิญญาณบอกเราแล้วว่าวิ่งไปเอากล่องแล้วก็ออกมา เอ้ย โห ถ้าเราอันนี้มันต้องเห็นใช่ไหมมันเห็นจะได้ ทำไมเปิดไม่ได้วะเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว มัน ติดข้อความนี่เองมันเลยเปิดไม่ได้โอเคได้แล้วได้ของแล้วได้ของแล้วได้ของแล้วไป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 เครื่องรางดาบโค้ง ไม่รู้ทำอะไรได้แต่ได้มาแล้วเว้ย ฮ่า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 เป็นไงล่ะเพื่อนโอ้ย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  ขอโทษครับขอโทษขอโทษ ผมผิดไปแล้ว เกือบซ้ำรอยเดิม โอเคมีทางนี้ ได้เครื่องรางดาบโค้งมา ได้ลูกธนู จากนี้ไปกระโดดจะทรงประสิทธิภาพ ใช่เหรอวะ บางอันเราก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้มั้ง กระโดดไปมันไม่น่าจะเหลือนะ จากนี้ไปจะมีเห็ด อันนี้น่าเชื่ออันนี้น่าเชื่อ ไหนว่าเห็ด จากนี้ไปจะไม่มีเห็ดเดี๋ยว <laughs> What the เอ้าเห็ดเนี่ย ขอเพียงมีเห็ดเท่านั้นจากนี้ไปจะไม่มีเห็ด อะไรวะ ข้อความกวนประสาทชิบหายเลยพวกผู้เล่น คือได้ยินมาว่ามันเป็นข้อความจากผู้เล่นที่เขาแบบเล่นผ่านมาแล้วแล้วเขาก็สลักไว้ให้เรา โอ้โหอะไรเนี่ยจากนี้ไปจะมีเห็ดจากนี้ไปจะไม่มีเห็ด <laughs> เอาไงกันแน่วะพี่ อ๋อนี่ไงพรข้างหน้า มันมีกับดักอะไรปะเนี่ย อ้อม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  เย้ ถึงจุด save แล้ว รู้สึก ปลอดภัยอีกครั้ง เย่เย่เย่ up เวล up เวล up เวล up พลังชีวิตโอเค เฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะเป็นนก ไอตัวนั้นแน่เลยโอ้โหเต็ม เต็มเลยครับ มันยังไม่รู้ตัวโอ้โห นี่มันนกทุ่นระเบิด มันมาแล้วมันจะโจมตีด้วยท่าดาบของมัน เอ้ย ไม่นะ stamina หมด น่าจะเสร็จนกอีกรอบแน่เลยโอ้ยทำไมมันโหดร้ายอย่างงี้วะเนี่ย ใส่มีดขว้างจังใส่ นี่ใส่ไปแล้ว โอเคตอนนี้เรามีมีดขว้าง ไหนต้องลองดูหน่อยสิ ไม่เห็นโดนเลย นี่ มันเสียเลือดบ้างป่ะวะเนี่ย แต่ว่าเราขว้างหมดแล้ว โอ้ เฮ้ยเราอยู่ที่สูงกว่า เอ้ย เอ้ยแลกเลือดไปเลย เรียบร้อย โอ้โหมีดขว้างหมดจนได้ โอ้โห มันน่าจะเห็นอยู่แล้วล่ะดูทรง นะไม่น่ารอดว้าระเบิด จะหลบการโจมตีจากมันว้าระเบิดอีกแล้วจะหลบการโจมตีจากมันยังไงดี โอ้ยโดนอีกแล้ว กินเลือดกินเลือดกินเลือด มันถอยว่ะมันถอย แต่ตัวนี้ยังอยู่ โอ้ยเกลียดมันบินบินดี นี่มันต้องแลกเลือดไปเลย เรียบร้อยหนึ่งตัวเหลือตัวหนึ่ง เอ้ย อ๋อเราต้องหลบให้ถูกจังหวะโอเคเรียบร้อย นก3ตัวทำให้เราเสียยาไป3ขวดพร้อมกับเลือดเหลือครึ่งหลอด การผจญภัยต่อไปนี้น่าจะ ไม่ง่ายแล้วแหละ เราต้องระวังเราต้องดูข้อความ จากนี้ไปจะมีหีบสมบัติ แต่จากนี้ไปจงระวังขอบ ระวังขอบเหรอ ขอบมีอะไร เนี่ยเห็นวิญญาณเร่ร่อน เดี๋ยว What the ไหนดูซิ ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ เอ๊ะมันจะทิ้งระเบิดตอนไหนวะเนี่ย โอ้นี่ไงนี่ไง เป็นไงล่ะ ถ้าไม่ตายเดิมนะมันใช่กับโอ้โห เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่นี่นี่เอ้ย กำลังจะโม้เลย โอเคก็เหลือแค่ไอ้นกตัวข้างหน้านี่ นี่ ถ้าไม้ตายเดิมใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอก เออ จริงด้วยฮะเราไม่น่าจะคิดไปเองแน่นอนไอ้นกตัวนี้มันดูเก่งกว่าตัวอื่นนิดนึง เรียบร้อย แต่ในที่สุดก็ชนะได้แล้ว หินแร่ โอ้โหยาหมดแล้ว เพื่อหินแร่2 อัน ฉันนี่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขนาดนี้เลยหรือ แต่ว่าดาบโล่นี่รู้สึกไม่ชิน ใช้เป็นดาบคู่เหมือนเดิมดีกว่า ปีนลง มันปีนเร็วกว่านี้ไม่ได้เลยเนี่ยผมเสียว โอเคศัตรูยังไม่เห็น ค่อยๆไปแล้วกัน จนกว่าจะถึงจุดเซฟหน้า อย่าเพิ่งซ่าดีกว่า มันหันกลับมาแล้วโอ้ไปเลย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  อุ้ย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 มีทางไหนให้ขึ้นบ้างนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีวิญญาณนำทางอยู่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย อย่าผลีผลามอย่าผลีผลามเรามาถึงโซนใหม่แล้วโอ้มันยังตามมาอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้โห ก็นึกว่าอะไรเราก็ไปดู ไม่ได้การอะไรแบบนี้วิ่งวิ่งสู้ฟัดไปเลย โอเคอย่าหยุดวิ่งจนกว่าจะถึงจุดเซฟ โอ้โหมีอัศวินจริงด้วย แล้วก็มีกล่องข้างหน้าเปิดกล่องก่อนด้วยความงก อ๋อต้องยืนก่อนถึงจะเปิดกล่องได้ ผ้าคลุมพรางตัว มันช่วยเราได้ไหมเนี่ยในสถานการณ์นี้ เลียนแบบสรรพสิ่ง ไหนดูสิ อ๋อกลายเป็นต้นไม้ <laughs> ยัดแค่อย่างเท่ ผมเป็นต้นไม้นะครับอย่าทำอะไรผมนะครับ อ้าวหมด โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวโอ้ข้างหน้าก็มีอีก ข้างหน้าก็มี ทางนี้ก็มา เอ้ยมันหยุดจ้องวะ แต่ตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะถึงเราแล้ว ไม่ได้การแล้ววิ่งแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรารอดมาถึงนี่ ได้ จะมาตายง่ายๆได้ยังไง วิ่ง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 หาที่ปลอดภัย โอ้ มีอะไรไหมจากนี้ไปจะไม่มีศัตรู จริงเหรอ ไม่มีใช่ไหม ซ้ายเขาบอกว่าซ้ายคือซ้ายมีศัตรู แน่ โอ้โหสุดยอดสุดยอดคำเตือนสุดยอด นี่นี่นี่ เดี๋ยวนะไอ้นั่นอะไอ้แปลงร่างเป็นต้นไม้เนี่ย เอามาใหม่สิ เอาละวิชานินจา เร้นกายเป็นต้นไม้เอ้ยนี่มันรูปปั้นนี่หว่าไม่ใช่ต้นไม้ ก่อนหน้านี้เป็นต้นไม้ <laughs> โอเค เราแปลงร่างเป็นรูปปั้นตอนนี้ มันคง ไม่รู้หรอกมั้ง เฮ้ย ทำไมมันรู้วะ นี่ผมเป็นรูปปั้นนะเนี่ย แบบนี้เล่นกายไม่ work แล้วไม่ work เอาแล้วหยุดเล่นกายไม่ได้ด้วย อ๋อกด E โอ้โหมาแล้ว อุ้ย จะตายไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้ เรียบร้อย มาถึงขั้นนี้แล้วจะตายก็เสียเชิง ไม่มีทางอ่ะ ถ้าตายเดี๋ยวโอ้โหไกลนะเนี่ย หาไม่เจอละสิ มีสงสัยมีสงสัย หาไม่เจอหาไม่เจอต้อง stealth แล้วจังหวะนี้ stealth เก็บไปทีละคน เฮ้ยกระสุนเกือบโดน โอ้ยถอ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 ย เฮ้ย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 อย่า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  ตายไม่ได้จังหวะนี้ เดี๋ยวเราลองแปลงเป็นรูปปั้นใหม่ดูดิ อ๋อคราวนี้เป็นกล่องว่ะไม่ใช่รูปปั้น เป็นกล่องมันคงไม่สงสัยหรอกมั้ง มั้งนะมั้ง ค่อยๆเป็นกล่องนะกระดึบไป เอ้ยมันไม่สงสัย สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่แหละ ค่อยๆกระดึบไปกระดึบกระดึบเสียว ยังไม่มีอะไรผิดสังเกตใช่ไหม เออยังไม่มียังไม่มี ซ้ายจะเป็นสิ่งจำเป็นใช่เหรอวะ ซ้ายนี่มันเป็นถังระเบิดนะ โอ้โหเข้าไปในปราสาทยังไงดีวะเนี่ย เรากระดึบขนาดนี้มันก็ยังไม่สงสัยมันคงไม่สงสัยแล้วละมั้ง แต่ซ้ายมันก็เหมือนจะมีทางไปอีกนะเนี่ย ค่อยๆขยับทีละคืบทีละคืบ เออมันคงไม่สงสัยแล้วล่ะมั้ง เฮ้ยสุดยอดว่ะ สุดยอด อุ้ยแปลงร่างเป็นกล่อง ยังเทพนะครับ อ๋อ มีทางลงไปข้างล่างเหรอ อ้าวผมบอกเลยผมจะเป็นกล่องอย่างนี้แหละอ๋ออ้าวชิบหายแล้วกดวิ่งแล้วหาย เอากล่องอีก เอ้ยสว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 ย อ๋อถ้าเรากดวิ่งแล้วเนี่ย มันจะหยุดแปลงร่างเว้ย โอ้โอ ผมเป็นกล่องนะครับอย่า ทำอะไรผมเลยไม่มีหนูว่ะ แค่หนูยังไม่สนใจคิดดูดิ โอ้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 ยเอา ไม่ แล้วตายมาเกิดละไกลเลย โอเค ตอนนี้วิชาแปลงกายของเราน่าจะ successful แล้ว เดี๋ยวแปลงเป็นต้นไม้มาได้เหรอวะเนี่ย ต้นไม้อยู่ในที่แบบนี้เนี่ยนะ เป็นกล่องดีเอากล่องอีก เอ้ยรูปปั้น เอากล่องฮัลโหล ต้นไม้อีกแล้ว เอากล่อง เฮ้ย มันได้แต่ต้นไม้อะ กับ ได้แต่ต้นไม้กับรูปปั้น ต้นไม้มันคงไม่สงสัยหรอกมั้งต้นไม้เดินได้ใครๆก็เป็นกัน ต้นไม้เดินได้มันมีทุกที่อะไม่น่าสงสัยเท่าไหร่เห็นไหม เออมันไม่สงสัยจริงด้วย เออสุดยอดเลยว่ะไอ้ผ้าคลุมพรางตัวเนี่ย ของเทพว่ะผมยกให้เป็น the best อะ the best item of all time เนี่ยต้นไม้เดินได้ที่ไหนก็มีกัน <laughs> เออ เราก็ค่อยๆเดินไป เดินไปข้างล่าง อ๋อแม่งลุกแล้ว มันสงสัยใช่ไหมมันอ๋อมันไม่สงสัยไม่สงสัย ต้นไม้เดินได้ต้นไม้เดินดิน โอเค ไหนดูซิสำรวจรอบๆมีอะไรไหม ว้า สุดยอดเลยว่ะ การปลอมตัวที่แนบเนียนที่สุดต้นไม้เดินอยู่ในคฤหาสน์ โอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเมื่อกี้ยังบอกแนบเนียนอยู่เลย โดนจนได้ เฮ้ย ต้นไม้เดินได้ที่ไหนก็มีกัน ไอ้นี่มันสงสัยเหมือนเดิม ง่าไม่โดนครับ The Matrix หลบได้เฮ้ยตรงนี้มันข้างกล่องนี่วะ ถอยเลยแล้วกัน มันยิงไปโดนกล่องนี่ระเบิดแน่นอน โอเคโซเราอยู่ตรงนี้ ได้โซคืนมาส่วนหนึ่ง ถึงจะไม่ทั้งหมดก็เถอะ นี่เราควรฝ่าไปเลยดีไหมเนี่ยพวกหนูพวกนี้มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยการโจมตีมันสั้นอยู่ เฮ้ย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 อย่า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 เพิ่งอย่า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 เพิ่งขอเวลานอกขอเวลานอกโอเค โอเคโอเคโอเคโอ้ยมี archer มาด้วยข้างหลัง โค้งไม้แห่งรูนไม่รู้ไปแล้ว จังหวะนี้เอาเก็บของด้วยเอาทางนี้ไปไม่ได้แล้วเอาชิบหายแล้วทางตัน ทางเขาบอกห้ามไป โอ้โหหนู The Matrix ทำไมถึงไปไม่ได้ตรวจสอบ ใช้กุญแจดาบหินหรือไม่ เรามีด้วยเหรอ ไม่มีกุญแจดาบหิน อ้าวไปไม่ได้งานเข้า เรามาทำไมเนี่ย เรามาเสียเลือดโดยใช่เหตุ เอ้ยสวย ค่อยๆกระดึบไปค่อยๆกระดึบไป โอเคเขาบอกซ้ายเป็นสิ่งจำเป็นเห็นไหม เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ อ๋อมันมีทางขึ้นตรงนี้ กล่องเดินได้ที่ไหนก็มีกัน อ๋อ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 ไม่สงสัยไม่สงสัย ไม่สงสัยใช่ไหม ข้อความจากนี้ไปจะมีศัตรูตัวฉกาจชิบหายละ ศัตรูตัวฉกาจเลยล่ะ จริงด้วยวะ จริงด้วยอยู่ข้างหน้าเลย แล้วเราขึ้นมาทำไมเนี่ย มันได้อะไรจากการขึ้นมาเนี่ยกล่องกระโดดได้ไหม กดกระโดดปั๊บหายแปลงร่าง โอ้ แปลงร่างใหม่แปลงร่างใหม่ มันไม่มีใครเห็นรูปปั้น อ่ะรูปปั้นเดินได้ที่ไหนก็มีกัน ข้าคือผู้แสวงบุญ ข้าไม่มีเจตนาร้ายกับพวกท่านหรอกนะ พวกท่านก็จงปล่อยข้าไป ไม่สงสัยว่ะ ข้าก็มีอายุมากแล้ว ก็เลย อาจจะเดินช้าหน่อยนึง อย่าเรียกเหนียวอ๋ออัญเชิญผู้เล่นอื่น เอาชิบหายแล้ว ทำไมมันกลับร่างมาเนี่ย อ๋อเก็บของแล้วกลับร่างเหรอ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยข้างในนั่นใช่ไหมจุด save ใช่แน่ๆ ข้างในนี่จุด save แน่นอน ว้าวในที่สุด เราก็มาถึงจุด save มีชัย <laughs> ใช่แล้วเรามีจุด save ว้าวกลับร่างได้เลย ไปลงกดแปลงร่างซ้ำ กลับร่างกลับร่าง เย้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  สุดยอดสุดยอดสุดยอดก็สำหรับ Dark Souls เอ้ยไม่ใช่ Eldenring <laughs> เล่นจนหลอนไปหมดแล้ว ก็ใน part 2ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมสวัสดีครับ โอเคเราขึ้นมาแล้ว เราต้องค่อยๆคลืบคลานไป จากนี้ไปจะมีคนรักอย่าผีผลาม เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่น เดินดุกดิกดุกดิก monster แน่นอน ต้องเปิดก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยตอบโต้ได้ด้วย เฮ้ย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  ชิบหายแล้วแม่มันมาแม่มันมา ว้าว อะไรกันเนี่ย